สวัสดีค่ะ
นี่ฮาว
Welcome to Eatsmith ร้านอาหาร อีทสมิธ ของเราเป็นร้านอาหารที่มีความหลากหลายของเมนูอาหารมากมาย เช่น
ปลากระพงทอดน้ำปลา กุ้งแม่น้ำทอดซอสมะขาม ราดหน้าเศรษฐี
ผัดโหงวก๊วย คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย ข้าวอบจักรพรรดิ
สเต็กปลาแซลมอน ขาหมูเยอรมัน ซีซ่าสลัด และเมนูอื่นๆอีกมากมาย
เมนูมากมายขนาดนี้เลือกไม่ถูกกันเลยใช่ไหมคะ อยากทราบเมนูเด็ดๆ และโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมติดตามแฟนเพจอีทสมิธนะคะ